มาขายกับผมให้ผมเกือบทุกงวดนะครับ
ครับ
อ่ามาจากไหนครับผม
เมืองเลยครับผม
เมืองเลยเป็นยังไงครับ
ครับ เป็นแฟนกันครับ
โอ้บ่ซื้อแล้วครับ
โอ้
<laughs> เออซื้อซื้อซื้ออยู่ <laughs> บ่ซื้อไปแล้วละแม่นว่านี่ซื้อไปทุกงวดให้แล้ว
จ้า
ครับ
จ้า
บัดนี้เฮารับมาใบจักบาทครับ
แปดสิบเจ็ดบาทครับ
แปดสิบเจ็ดบาทแล้วมาขายหนึ่งร้อยบาทบ่
ครับ
อ๋อมาขายหนึ่งร้อยบาทแล้วเขานี่ได้ละงวดนี่เฮาขายได้ประมาณจักใบครับ
ก็ประมาณแปดเก้าร้อยใบครับ
โอ้ตกกำไรใบละจักบาท
ก็คันขายใบละร้อยก็อยู่ที่สิบสามบาทครับเฮีย
สิบสิบสามบาทเอาถ้าพันใบก็หมื่นสามต่องวดหนึ่งคันขายได้พันใบ
พันใบก็ประมาณหมื่นสาม
อ่าประมาณนี้ได้หมื่นกว่าบาทต่องวดหนึ่ง
ครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักเขาเลยครับ
อ่า
อาชีพหลัก
ตอนนี้เป็นอาชีพหลักอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นอาชีพหลัก
แม่น
อืมโอ้เราเราถ้าเกิดว่าเขาอยากได้ขายได้หลายกว่านี้เขามันจะขายมันจะขายมันมีมีบ่เหมิดบ่
ก็มี มีบ้างบางงวด
ขายบ่เหมิด
แม่นครับ
เฮ็ดจังไดบ่นี่ครับ
ก็เก็บเองครับ
เอาเก็บเองเคยถือบ่
เก็บเองก็มีบ้าง
มีบ้าง
ส่วนน้อย
อ๋อเพราะมันเหลือไม่เยอะว่ะ
<chuckles> แม่นครับมันเหลือบ่หลายครับ
อ๋อ เราบัดนี้ผมอยากรู้กันแล้วเป็นหยังเป็นชุดมันก็จะแพงกว่า
อ่า เป็นชุดนี่มันสิเอามาแพงกว่าเป็นใบครับ
นี่เขาคือจังของอ้ายของอ้ายเป็นชุดนี่เป็นบ่
แม่นครับอันนี้เป็นชุด
เขาเอาไปซุน
นี่
เขาเอาไปซุนมา
อันนี้ว่านี่มันตกใบละใบละร้อยห้าสิบบาทเลยนะ
ใช่ประมาณ
เป็นบ่ถ้าถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะเป็นใบละร้อยถ้าเป็นเดียวเดียวถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยสี่ใบจะหกร้อยเขาก็ขายกันที่อยู่แล้วบ่
ใช่ แม่นครับ ครับ
โอ้โหนี่มันเหมือนอันนี้สิบใบ
ใช่ครับ
ตกใบหนึ่งใบละเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาทถูกต้องป่ะครับ
ถูกต้องครับ
อืมก็คือแต่คนก็ซื้อคือกันคนก็หาอยากได้แบบนี้
แม่นครับ
เพราะว่าคนเขาอยากถูกทีเดียวหกสิบล้านเลย
ครับ
เขาไม่อยากถือทีละหกล้านกัน
เทื่อละหกล้าน คน
เขา
อยากได้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลหลายก็นี่ชุดใหญ่ครับ
อืมว่าต้องไปตามหาหลายๆมองเนาะบางทีมั่นใจว่าหนึ่งหนึ่งสี่เนี่ยเขาถ้าเขามั่นใจในตัวเลขนี่เขาโอ้สามพันเขาก็ซื้อแม่นบ่
ครับ
แม่นบ่พวกแกก็ต้องเป็นเป็นต้องสองพันห้าเออมันอยู่ที่ราคาเขาพอใจเพราะว่าเขาคิดว่าตัวนี้แหละบางอันเขาต้องไปหาทีละใบทีละใบแต่ละมองแต่ละมองมันยาก
แม่นครับ แม่น ยากครับ
อ่ามันยากเอา
นี่คือรวม รวมมาให้เลย อย่างเงี้ยครับ
รวบรวมมาให้แล้วอ่าก็เป็นค่าเหนื่อยของเขาไปของพี่เขาไปแต่บัดนี้เขาขายมาจากปีแล้วครับ
อ่า ขาย เคยขายมาอยู่เจ็ดปี แต่ก็หยุดพักไปปีหนึ่งแล้วครับ
เพราะว่าอย่างครับ
ไปกรีดยาง
อ๋อ <laughs> อ่าครับผมก็เดี๋ยวขอให้อ้ายขายได้กำไรทุกงวดทุกงวด
ครับ
แล้วไอ้ที่เหลือก็ให้พวกอ้ายโชคดีเด้อ
ครับผม
อ่าผมก็คอยอุดหนุนเป็นท่านนี่แหละครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ ครับ